现在在泰国北部吃泰北菜。
อันนี้กาไทยตัว อันนี้มันมีกินตัว
อันนี้ คืออะไรคะ
50 เหมือนกันเอา
ฮังเล
อันนี้อะไรคะ
นี่กระไทยนะเหมือนกัน
อันนี้หลับหมู
หน้าหมู
นี่แกงผักกาด
เออ
อันนี้แกงฟักเขียว
เออ
อาชิมาชิมาอันนี้แกงแค่
นี่ค่ะ
แค่
แล้วก็อะไรอีกคะ
โอ้ยเยอะแยะหน่อไม้ก็มี
เอาเหรียญซื้อมาใหม่เหรียญ
ประตูจีนเนี่ยนั้น
嗯，
ชิมาชิมา
就是杂蔬菜，就是
เออจะใช่อันนั้นต้มผักดอง
对，是茄子，
แกงมนุษย์น้องไข่แล้วกัน
茄子煮肉。
มี
啊，这是什么？
แกงแค่ตาหนึ่ง
这是什么
แกงแค่ตัน
อันนี้อะไรคะ
หน่อไม้พี่แกงหน่อไม้
หน่อไม้ หน่อไม้อันนี้นะคะ
ตาหนึ่งย้ายหนึ่งเอา
ต้มหน่อไม้
เอออันนี้
ต้มผักดอง
ทำหอดอง
สบายบอกเขา
เอาบาท
อันนี้นะคะ
แกงหน่อไม้ส้มเอาแกงปี
หน่อไม้หน่อไม้ดอง
啊，这是煮水，酸水。
แกงหัวปี
นี่หน่อไม้สด
แกงปี
แกงปีแกงขนุนต้มส้มไก่
มันจะทายไปต่างประเทศพูด
แกงหยวก
啊，
ต้มกล้วย
ไปถึงลมมุนจ้ะ
好，谢谢大家，再见。